มาริโอนอยถูกทักอ้วนขึ้น โดนบูลลี่รูปร่าง ก่อนรับฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขนาดพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างมาริโอ เมาเลอร์ยังถูกชาวเน็ตตั้งกระทู้ทักเรื่องปล่อยตัวให้อ้วนขึ้น หน้ากลม ก้นใหญ่ ร่างหนา แถมยังดูทรงแล้ว เป็นคนอ้วนง่ายด้วย ประมาณว่าไม่ดูแลหุ่นและรูปร่างของตัวเองเลย ล่าสุดหวานใจอย่างจันจิได้ออกมาเผยถึงดราม่าแทนมาริโอว่าเป็นกระทู้ที่ค่อนข้างรุนแรง ซึ่งยอมรับว่าฝ่ายมาริโอแอบรู้สึกนอยที่ผ่านมาพี่เขาทำงานหนัก แล้วไม่ได้ทานอะไรแบบเต็มที่ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงพัก ก็เลยได้กินได้เที่ยว ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาฟิตแล้ว เป็น plan ที่วางเอาไว้แล้ว แต่บังเอิญมีกระทู้ขึ้นมาซะก่อน และเราก็ยัง confirm ว่าเขายังเป็นพระเอกที่หล่อเหมือนเดิม อยากจะบอกว่างดบูลลี่กันนะคะ เพราะคนที่ถูกบูลลี่อาจจะรู้สึกนอยมากๆก็ได้ค่ะ